ก็ดีใจที่ในวันนี้เขาเจอจุดจุดนี้แล้วก็ พร้อมจะกลับมา เขย่าวงการความแซ่บ
เออ
เออ
ได้ดี
เสนอตัวไป
ตัว
เอ
เลยเสนอตัว
เอ
อ
ไปเลย
อ เขา
spoil หน่อยสิ
มาแซ่บนะรอบนี้เขามาแซ่บนะรอบ
อะไรนะ พรุ่งนี้เขาปล่อย เอ็ม วี แล้วนี่
เออ
อ่า
เอ็ม วี เขาเนี่ย โหแบบ
เราเห็นแล้วใช่ไหม
เราเห็นแล้วเหรอลูก โอ้
เห็นไปนิดนึง คือเขาจะให้ดูแล้วเขาบอกว่าให้เก็บแบบความรู้สึกไว้ทำ reaction
อ่
อ๋อ
แต่เราแบบเราเราเราพอจะรู้เรื่องมาบ้างคือเพลงพีพีนี่แบบต้องบอกว่าเศรษฐีนี
า อ่า
เศรษฐีตัวจริงเพราะว่าเขาแบบ
อ่า
ทุ่มทุนกับการ comeback ครั้งนี้ของเขา
เออ
เผ็ดจริงไหมพี่บิวกิ้น
อะไรนะฮะ
เผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหม งั้นงั้นน่ะ
เราเราฟังเพลงเขาแล้วใช่ไหม
เราคิด
ฟังแล้วครับฟังแล้วฟังแล้วก็
กินเป็นไงเป็นไง spoil หน่อย
ก็เสนอตัวพี่
เออ
พรุ่งนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
พระพระเอก เอ็ม วี ล่ะเพราะทราบไหม
อ่าเขาเรียกว่าสูบไปสูบมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้
พระเอก เอ็ม วี ในเขาเขาประกาศยังยังยังใช่ไหม
ยัง เซอร์ไพรส์ไหม
เนี่ยทุกคนชอบ ทุกคนชอบมารีดข้อมูล จากผมเนี่ยก็ก็ ก็ดีนะผมชอบผมชอบ
อ่า
เออ
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใคร
ไม่รู้เลยเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆทุกคนรู้เหรอ
ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ รู้หมดแล้ว
ผมไม่รู้เลยจริงผมไม่เล่นโซเชียลผมไม่เล่นโซเชียล
อ๋อ
เพราะว่าครับ
ในส่วนของชุดเขาอะเรามีส่วนช่วยแอปพรูฟอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยเราก็ปล่อยให้เขาแบบชอบแบบไหนเขาก็ใส่แบบนั้นแล้วเขาก็แบบเป็นตัวเองเต็มที่ครับผม
แล้วเขาเปิดเยอะก็ไม่เป็นไร
เปิดเยอะก็ แล้วแต่ ก็แล้วแต่ฮะตามชอบ
เสียผู้ห่วงเสียผู้ห่วงนิดนึง
อ่า
ไม่มีตามชอบเลย
อ่า
เออ
แต่จริงๆเราก็ใกล้เคียงกันนะคุณหนึ่งเข้าฝ่ายคุณหนึ่งเสนอตัว
เขาผมปล่อยก่อนนะผมปล่อย
อ่า
เออ
ก่อนแต่ว่าเขาอะตามผม
อืม
อ่า ก็ ดีแล้วผมว่าเพลงนี้มันก็มีความเป็น พีพีอยู่สูงนะครับแล้วก็ผมว่าผมว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ที่ผมว่ามัน represent ความเป็นตัวเขาได้ได้ได้ชัดมากทั้งทั้งในมุมของเรื่องที่มันเล่าแล้วก็ในมุมของ โครงสร้างของเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยหรือการ arrange ต่างๆเขารู้สึกว่าดีใจที่เขาแบบ happy กับงานของเขาครับ
รอบหน้ามา recap กันเนาะ recap ว่าแบบเป็นยังไงตัวยังไง
ว่า เสนอตัว
เออ
แซ่บ
เออ
เออ
รอบนี้มันจะมีท่าไหมกิน
อะไรนะฮะ
เขาเขามีท่าไหม
คราวที่เราก็ใส่
เนี่ยกดดันหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้
จำ เออ จำได้ทุกท่าเลยนะ
ก็
แสดงมีท่าประจ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้เลย เดี๋ยวผมโดนสายตรง อาจจะมี
ำเอ
อาจจะมี
อ เออ
หรืออาจจะ ไม่มี
เออ
แต่ก็อาจจะมีนะพี่
ที่ซ้อมแล้วใช่ไหมลูก
ฮะ
ซ้อมไปแล้ว
อาจจะซ้อม หรืออาจจะไม่ซ้อมก็ได้
เออ
อาจจะซ้อมแล้วก็ได้
อ่า
นี่
แต่ทางที่ดีคือฟังคู่กันไปเลยก้าวไก่และเสนอตัว
อาจจะฟังคู่กันก็ได้หรืออาจจะฟังเพลงเดียวก็ได้
เออ
บิวกิ้นเล่าให้ฟังหน่อยพีพีเขามีความสุขกับการทำงานเพลงนี้
อาจจะมีความสุขก็ได้ หรืออาจจะไม่มีความสุขก็ได้
เออ
ก็ผมผมว่าเขา happy นะผมว่าเขา happy เพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า อ่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนว่าพี่พีทำไมแบบเว้นนานอะไรเงี้ยผมว่าพี่พีเขาเป็นคนที่ที่ ค่อนข้างต้องการความเป็นตัวเขาลงไปในเพลงสูงมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเหมือนว่า เห็นว่าหายไปแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หยุดนะเขาก็พยายามหาเพลงอ่าหาคนทำงาน แล้วก็พยายามหาวิธีการใหม่ๆ หาตัวแบบเพื่อที่จะ represent ตัวตนเขาให้เต็มที่แล้วก็แบบอยากจะสร้างมาตรฐานที่มันดีขึ้นเรื่อยๆของตัวเขาเองผมก็เห็นเห็นเขาก็พูดถึงการทำเพลงหรือว่าอ่า อยู่กับการทำสิ่งนี้อยู่ตลอด ก็ดีใจที่ในวันนี้เขาเจอจุดจุดนี้แล้วเขาก็ พร้อมจะกลับมา เขย่าวงการความแซ่บ
เออ
เออ
ดี